เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Lancer ครับโฉมท้ายเบนซ์ รถเดิมๆโรงงานเลย เครื่อง ck2 หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ขับดีครับเดินทางไกลได้สบาย น้ำไม่ดันควันไม่ไหล ช่วงล่างนิ่มนวล เกียร์ออโต้เข้าดีเข้าครบ สวยใสสะอาดเงี้ยพร้อมใช้งานได้เลย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับ และไม่พลาดคลิปใหม่ๆฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วย วันนี้เราก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนครับ ราคาเปิดมาที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาท เจ้าของบอกขอราคานี้เลยนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทไม่ลดแล้ว สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อน ถ้ายังไม่ถูกใจก็ผ่านได้ครับ มีให้เลือกซื้ออีกหลายคัน พิกัดดูรถคันนี้อยู่สระบุรีนะครับ หน้าพลาน เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อโดยตรงได้เลย ไปดูทดลองขับกันก่อน ห้องเครื่องสวยสะอาดเดิมๆ ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆ ไม่มีชนหนัก เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น กระจกไฟฟ้า พวงมาลัย power สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ